ว้าว โดรนนี่เขาจะพ่นยาฆ่าแมลงนะคะ หูยใหญ่มากเลยอะ
เมื่อเอเขาเพิ่มตัวนี้แหละ
วิดีโอนะคะ
สู้ๆ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้จะลังจะฉีดยาข้าว
อ๋ออันนี้คือยาข้าวเหรอคะ
จ้า
อ๋อ
เราจะมาในช่วง12วันคุ้มค่าค่ะ
คุมอะไรนะคะ
คุ้มค่าหญ้าในนาค่ะ
อ๋ อหญ้านะ
ตอนนี้ที่มาเรียนว่าก็คือหญ้าข้าวนกหญ้าลิเก
อืม โอ้มีภาษาไทยด้วยอ่ะ อุ้ย
ใส่ปุ๋ยฉีดยาหว่านข้าวมันได้หมดไง มาทุกวันนะคันใหญ่เขาก็มา
อันนี้กำลังจะชาร์จแบตนะคะ แบตเอาไว้ใส่โดรนนะคะนี่โดรนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ นี่คือยาคุมหญ้านะคะ กลับมาจากทำงานแล้วนะคะ โดรนตัวนี้ 450,000นะคะ ค่าเช่าก็คือไร่ละ 80 บาทค่ะ และนี่คือการเติมยา กลิ่นใช้ได้เลยนะคะ นี่คือแบตเตอรี่นะคะ อ๋อ มืออาชีพมาก ๆ เลยค่ะ <laughs> สุดยอด นี่เขาหลวงนะคะทุกคน เราอยู่ที่หมู่บ้านเขาหลวงนะคะ
การขับรถแบบมืออาชีพ นี่ดูการขับรถแบบมืออาชีพ
กับรถบนคันนานะคะ อ๋อ ใช้ขาตั้งช่วย เป็นจุดหมุนเหรอ ว้าว